อ้าวนี่ลุงตู่ไปไหนฮะรวมไทยสร้างชาติเมื่อวานไปทับบองมาเช่ไปอตกไปจตุจักรนะครับลงไปในพื้นที่เนี่ยมีทั้งคนให้กำลังใจอ่าลุงตู่มาแล้วส่งกำลังใจให้ลุงตู่เชียร์เชียร์กันโอ้โหกอดขอถ่ายรูปกับลุงตู่นะครับทีนี้เนี่ยถ้าไปอตกเนี่ยอตกขึ้นชื่อเรื่องอะไรทุเรียนฮะ
ครับ อา
อ้าวไปทุเรียนคุณรู้ไหมทุเรียนอตกลุงตู่อันนี้ชิมทุเรียนด้วย
ครับ
คุณรู้ไหมที่ลุงตู่ชิมเนี่ย หมื่นสองนะครับ
ฮะ เหรอ?
สอง ทุเรียนกับอตกเขาเป็นคัดคุณภาพบางไงเกรด
อาใชๆ
A ถูก่ไหมล่ะเกรด A มันก็แพงหน่อยก็มีการกระเซ้าเย้าแหย่กันนะครับแม่ค้าบอกไม่เคยได้เงินลุงตู่เลย อยากจะขายทุเรียนให้ลุงตู่บ้าง นี่ฮะลุงตู่ก็เลยถามแล้วทุเรียนที่ขายเท่าไหร่แม่ค้าบอกอ๋อ หมื่นสอง <laughs> พลเอกประยุทธ์ก็เลยบอกว่าจับมือแม่ค้าแล้วก็แซวแม่แม่แหวนเพชรที่นิ้วนะอะไรประมาณนี้อ่ะลองฟังเสียงสักนิดนึงครับ
อาๆ
ตู่เลยยังไม่เคยได้เงินลุงตู่เลย ก็อยากจะขายทุเรียนให้ลุงตู่สิ เดี๋ยว เดี๋ยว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 นี้จะบอกอย่างนี้อย่างนี้อยู่ที่นี่มาสามสิบปีแล้วได้เงินทุกคนแต่ยังไม่เคยได้เงินลุงตู่เลย ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหม นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้หวานน้อยอันนี้เขาเรียกเนื้อเบาหวานนี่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 หนู นี่หมื่นสอง จ้า เอาไว้เป็นอาวุธ เวลาใครพูดจ๋าไปชม
โอ๊ย
อ้าวเห็นไหม
มีการบอกให้เอาไว้เป็นอาวุธด้วยนะ
เอาไว้เป็นอาวุธเป็นอาวุธจาไปก็โอ้
<laughs>
อันนี้ก็คืออับมีคนรักแหละคุณผู้ชมฮะแต่บรรยากาศเมื่อวานที่อตกกับจตุจักรเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อวานเนี้ยจริงๆลุงตู่ก็เจออะไรเจอกับคนเห็นต่างบ้าง
ใช่ ครับ ถูกต้อง
อ่ามาชูสามนิ้วบ้างไปถามบางคนนี่นี่นี่อ่ะเจอสามนิ้วบ้างไปถามบางคนบางคนว่ายังไงรู้ไหมไม่ต้องมาหาเสียงที่นี่หรอกเอาเวลาไปทำงานดีกว่า
อืม
นี่ฮะบางคนบอกเลือกพรรคอื่นไม่เลือกพรรคนี้
อืม
ไปทำงานดีกว่านี่ก็มีความเห็นต่างแหละ
คือ เป็นเรื่องปกติ มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ
อ่าเมื่อวานเจอทั้งสองเหตุการณ์เลยสำหรับลุงตู่นะครับแต่เมื่อวานนักข่าวถามเมื่อวานนี้ถามเรื่องอะไรสวัสดิการพลัส
ครับ
สวัสดิการพลัสที่บอกว่าอ้าวเงินเงินเขาไม่อยากให้เรียกว่าเงินคนจนอ่ะนะเงินสวัสดิการให้เดือนละพันถ้ารวมแล้วนั่นเราหมื่นสองเลยนะต่อเดือน
อา ๆ เพราะว่าหนึ่งปีไง
หนึ่งปีไง
อา
นี่เหมือนบัฟว่าพรรคอื่นหมื่นหนึ่งของเราหมื่นสองอ่ะลองฟังเสียงดูครับ
ลองคิดเปรียบเทียบอย่างนี้นะผมไม่ได้ไปติติงใครว่าใครทั้งหมดผมบอกเหตุผลของผม ในหน้าส่วนหนึ่งผมเป็นผู้บริหารการเดินทางในขณะนี้นะเราเปรียบเทียบดูแล้วกันถ้าเราหาเสียงกันแบบ ให้มีแต่ให้มีแต่ให้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราก็ทราบมาอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาก็เกิดมาเยอะแยะแล้วแล้วไม่ได้อะไรกลับมาไหมก็มีปัญหามาตลอดอ่ะ เพราะนั้นวันนี้ทุกประเทศในโลกใบนี้เขาก็ใช้วิธีการนี้ก็คือ การดูแลเฉพาะเจาะจงนะกลุ่มรายได้เท่าไหร่ควรจะได้อะไรเขามีหลักคิดทั้งหมดแหละคือพูดพูดเองเออเองทั้งหมดคนชอบก็ก็กรรมเวรของประเทศชาติไปแล้วกัน
ผลโพลที่ออกมาจะทำให้ท่านเสียกำลังใจ
ไม่เสียหรอกไม่เสียก็ก็เป็นเป็นเรื่องของประชาชนนะ ก็เป็นเรื่องของประเทศชาตินะว่าจะได้รับอะไรต่อไปก็แล้วแต่
อ้าวที่บอกว่าโพลบอกคุณผู้ชมนิดนึง ความนิยมลุงตู่ลดลง
อ่าใช่
ถูกไหมฮะความนิยมลุงตู่ลดลงคนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมีก้าวไกล
ครับ
กับคุณพิธานะครับ แล้วก็มีคุณเศรษฐาที่เพิ่มขึ้นอ้าวไหนๆพูดถึงคุณเศรษฐา
ครับ
คุณเศรษฐาเมื่อวานไปช่วยใครนี่ขวามือคุณอ๋อมสะเข้าใจ
อ่า
หาเสียงนะฮะมีคนไปขอถ่ายรูปเยอะนักข่าวก็ต้องถามถึงนโยบายแหละนโยบายของรวมไทยทั้งชาติของลุงตู่เนี่ยเขา
ครับ เดือนละพัน
เดือนละพันนะสิบสองเดือนก็หมื่นสองนะ
เออ อุ้ยมากกว่าเพื่อไทยที่จะให้หนึ่งหมื่นนี่
ก็เขาบัฟกันไปบัฟกันมาคุณผู้ชมฮะเมื่อวานคุณเศรษฐาก็บอกเหมือนกันบอกว่าอยากจะให้พิจารณาพิจารณาดีๆกลับมาดูบ่อยว่าประชาชนทุกกลุ่มเดือดร้อนแค่ไหน
ครับ
เข้าใจความทุกข์ยากของประชาชนยังไงบ้างของเพื่อไทยเนี่ยเราครอบคลุมทุกกลุ่ม มั่นใจว่าคิดใหญ่ทำเป็นและคิดมาดีแล้วนะฮะ
เอออ่ะอันนี้คือความเคลื่อนไหวของเพื่อไทยนะฮะ
ครับ
ส่วนประชาธิปัตย์กันบ้างครับ คุณชวนหลีกภัยลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสสกทมเขตธนบุรีครับ ย่านคลองสานราชบูรณะ ก็ช่วยกันหาเสียงนะครับ มีพี่น้องประชาชนก็มาให้กำลังใจขอเซลฟี่กับลุงชวนเป็นจำนวนมาก คุณชวนบอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ ก็ได้มีโอกาสอธิบายนโยบายต่างๆของทางพรรคให้ทุกคนเข้าใจ
ครับ
แล้วคุณชวนก็บอกว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ที่ประสบความสำเร็จก็มีอยู่เยอะนะ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุที่ริเริ่มโดยพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองเอาดูเรื่องของบัตรเลือกตั้งกันต่อนะคุณผู้ชมกกต.ออกมาสรุปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ปีนี้เราเข้าคูหาเราจะได้บัตรเลือกตั้งสองใบ นั่นก็คือเลือกสสเขต
ครับ
กับเลือกสสบัญชีรายชื่อสสเขตเนี่ยจะเป็นบัตรใบสีม่วงนะครับ จะมีเพียงแค่หมายเลขเท่านั้น ส่วนสสบัญชีรายชื่อจะเป็นบัตรสีเขียว จะมีหมายเลข จะมีโลโก้ของพรรค แล้วก็จะมีชื่อของพรรคอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นอย่าสลับใบนะ เดี๋ยวกาไปแล้วคะแนนมันจะเสียนะฮะ ถ้ามันกาผิด
ครับ
เพราะฉะนั้นจำง่ายๆ สีม่วงสสเขต ส่วนสีเขียวสสบัญชีรายชื่อนะครับ วันนี้ช่วงห้าโมงเย็นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มอนุวัฒน์
ครับ
บินด่วนไปเชียงใหม่นะคุณผู้ชม
เสร็จจากนี้รีบบินเลย
สัญจรสี่ภาคนะครับ สมรภูมิเดือดกับเวทีที่สองของการประชันนโยบายวิสัยทัศน์นะครับ ที่เชียงใหม่แถวแถวอนุสาวรีย์สามกษัตริย์
ครับ
หกขุนพลจากหกพรรคการเมืองมาประชันวิสัยทัศน์กันห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะพี่หนุ่มนะ
ครับ
เพจ Facebook ข่าวช่องวัน มีการไลฟ์สดให้ติดตามรวมไปถึงแอปพลิเคชันวันดีห้าโมงเย็นเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้